กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ อยู่กับรายการ Tonkaza Tv วัน ใช่ใช่ วันนี้เราจะมาสร้าง powerpuff อยู่เลยคือเอาง่ายๆคือ มันใคร คุณเคยดู powerpuff girl ไหม นั่นแหละครับ มันจะให้สร้าง powerpuff ครับผม โอเค อันนี้อย่าไปสนใจนะอันนี้ <laughs> กำลังเล่นอยู่ โอเคนะ อันนี้ power puff my up เอ้ย power my up มาครับมาแต่งตัวกันนะผมเดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ครับอ๋อผมก็เคยแต่งแล้ว นะครับ เคยแต่งแล้ว โอเคแล้วก็จะมาแต่งสีผิวกัน ตรงนี้ นี่ประมาณนี้คนไทยนะ ตามเนี้ยเอาแว่นออกก่อน เอาเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ๋อ นี่นี่นี่เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เขาไม่แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย เขาไม่อ๋ออันนี้ใช่ปะไม่ใช่ใช่ ช่างมันนะครับโอเค อันนี้หินตา โอเค นี่โอเคดวงตาดวงตา เป็นดวงตาแบบไหน อันนี้คืออะไร โอ้โห เออมันงี้แหละ <laughs> อ่ะ แบบดัดฟันโอเคดัดฟันนี่แหละ แว่นแว่นเออใช่เราต้องใส่แว่น แว่นอะไรดี นี่ไง VR แว่น VR งอเทคโนโลยี ผมก็มีนะเนี่ย VR box อะ เอ้ยอันนี้เราเอาทรงผม อันนี้ได้ป่าวะ เอาไว้เลย มันแหลกนะครับเพราะว่ามันอัดคลิปอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่ไงเด็กไทยเลยนะ <laughs> โอเคแล้วก็หนวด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 นี่เนี่ยเราเอาอันนี้ เสื้ออันนี้เป็นแบบโอ้อันนี้มันเป็นแบบชุดเลยเหรอไม่เอาอะจะเลือกเอง กางเกงกางเกง อันนี้เอ้ยนี่เลือกไปแล้ว เป็นอะไรดี อันนี้ ได้เปล่า ได้ เอาเป็นชุดแม่งเลย นี่ swap นอ จอยเกมโอเคจอยเกม อ๋อภาพพื้นหลังครับก็ที่นี่ครับ โอเคแล้วกด finish ใช่ป่าวไม่รู้ กด yes นะแล้วก็กดมันจะเป็นไง อ่านเยอะได้ก็ finish มันก็จะมีให้ดาวน์โหลดรูปภาพนี้ครับ แล้วหรือเอาไปแชร์ลงเฟซก็ได้นะครับผม โอเคงั้นก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บาย